บริษัท Microsoft เป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำของอเมริกัน บริษัท
เออ
ใหญ่ๆของไม่ใช่เฉพาะอเมริกันของโลกเลยนะ อย่างเช่น Apple Google Coca-Cola
อืมอืม
Toyota Facebook Disney Amazon
อืม
McDonald's นะครับ
อืม
Samsung ในรายการอันเนี้ย รู้สึกว่าจะมีบริษัทต่างชาติหมายถึงว่าบริษัทที่ไม่ใช่อเมริกันโผล่ขึ้นมาอยู่2รายใช่ไหมครับ มี Samsung กับ Toyota ใช่ไหม
อาครับผม
พวกนั้นเขาก็ผลิตสินค้าอะไรกันแทบตายเลยใช่ไหม แต่ Microsoft ทำซอฟต์แวร์
อืม
Google ทำซอฟต์แวร์เหมือนกัน
อืม
ไม่ค่อยมี product ที่เป็นตัวชิ้น เป็นเครื่องหรืออะไรสักเท่าไหร่
ครับ อืม
บริษัทพวกนี้เป็นบริษัท
ซอฟต์แวร์นี่มันดูเป็นนามธรรม อืม
ใช่ บริษัทพวกนี้เป็นบริษัทที่ มีรายได้สูงนะครับ ผลประกอบการดีเป็นบริษัทเด่นๆ
อืม
อย่างแมคโดนัลด์เนี่ยเขาขายอาหารใช่ไหมครับ ขายเบอร์เกอร์ใช่ไหมฟาสต์ฟู้ดใช่ไหม
ครับ
แต่จริงๆแล้ว ธุรกิจหลักของแมคโดนัลด์คืออสังหาริมทรัพย์ ไม่ใช่การขายอาหาร
เออ ครับ
ถ้าหากว่าเราดูผลประกอบการของ Microsoft เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
Microsoft เนี่ยไม่ได้ ขาย Windows เป็นหลักไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยโบราณ
อืม
Product ที่เป็นหลักของ Microsoft ก็คือระบบปฏิบัติการใช่ไหมครับ Operating System ใช่ไหมก็คือ
ครับ
DOS
อืม
เริ่มจาก MS-DOS ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ต่อมาก็เป็น
อืมใช่
Windows
อืม
แต่ในปัจจุบันนี้รายได้หลักก็จะเป็นพวก Cloud ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ที่เห็นเส้น
เส้น เส้นสีดำ
เนี่ย เส้นสีแดงเส้นอะไรสีอะไรสีดำใช่ไหม
เออ อาเส้นสีดำ
Cloud สูงขึ้นไปเรื่อยๆคือตัวนี้ Azure ใช่ไหมครับ
อืม
ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเป็น
ครับ
Product ที่เกี่ยวกับ Corporate Software
ครับ
พวก Office อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้มันตลอดกาลนะผมว่าเป็นตัวท็อปของ Microsoft ตลอดกาล
ขายได้ ตลอด
Microsoft Office อืม
นอกจากนั้นตัว Windows เอง
อืม
OS เองก็ไม่ได้ว่าเลิกนะครับ
อือฮึ
ยังเป็นตัวที่ทำรายได้หลักตัวหนึ่งอยู่
อืมๆ
บริษัท Microsoft ชื่อว่า มีคำว่า Soft หมายถึงซอฟต์แวร์ก็จริงอะแต่ว่า Microsoft เนี่ยทำฮาร์ดแวร์ขายเป็นจำนวนมากเลย
อืมครับ
ที่ดังๆก็มี Xbox ใช่ไหมครับ เครื่องเล่นเกมใช่ไหม
ครับ ครับ อาจารย์ไม่ชวนผมไป
ทำมาเพื่อสู้กับ
ไม่ชวนผมย้อนกลับไปหาฮาร์ดแวร์แบบโบราณตัวแรกของเขา <chuckles> มีหรือเปล่า
ใน
อาจารย์ทราบไหม
อีกประมาณ 5 นาที
นั่นว่าแล้วเชียวโอเคครับแหมเชิญครับแหมผมไม่ดักคออาจารย์นิดนึงไง <chuckles> ครับผม
ครับ
เอาเลยครับ
นอกจากจะทำตัวเครื่อง Xbox เพื่อมาแข่งกับ PlayStation ของ Sony แล้วเนี่ย Microsoft จะมีฮาร์ดแวร์อื้อเลยใช่ไหมครับ
อา
พวกเมาส์คีย์บอร์ด แม้กระทั่ง headphone ไมโครโฟนที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นยี่ห้อ Microsoft
อา อือฮึ อือฮึ
ก็มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อะไรอีกเต็มไปหมด แล้วก็สุดระยะหลังเนี่ยที่ตัวทำรายได้หนักก็คือ
ครับ
LinkedIn นะครับ LinkedIn เนี่ย
ครับ
Microsoft ซื้อมาแล้วก็เอามาทำ
โอ้โฮ
ก็ได้เงินเยอะนะจาก
ครับ อืมกราฟพุ่งทีเดียวอะครับอืมไม่ธรรมดาแฮะ
product นี้นะ เรามาดูการแตกย่อยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ
อืม
Revenue ของ2019 มาจากอะไรบ้าง
อืม อืม
ตัวหลักเลยใหญ่สุดเนี่ย 22% ก็คือ Cloud นะครับ Azure ใช่ไหม รองลงมาเป็น Office
อืมครับ
รองลงมาเป็น Azure อันนี้ Azure แล้วอันนี้อะไร Enterprise Cloud อ๋อ เป็น Cloud สำหรับ องค์กรใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
เขาแยกกันเป็น2แบบนะ
อื
Azure นี่คือทั่วๆไปใช่ไหม
ม
แล้วก็มี Enterprise Cloud
อืม อืม
ถัดลงมาก็มี Xbox 9% ไม่ใช่ Windows ก่อน OS นี่มา 15% นะ Windows ถัดมาถึงเป็น Xbox
อืม
แล้วก็อื่นๆ Skype LinkedIn มีรายได้จากโฆษณาด้วยนะ อันนี้เราไม่ค่อยเห็นโฆษณาของ
อืม
Microsoft เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันคงพ่วงอยู่ในพวก Product ต่างๆ เช่นใน Skype ในBing อะไรพวกนั้นนะ
อืม
แล้วก็มี Device อันนี้คือฮาร์ดแวร์ใช่ไหมครับ
อืม
ปรากฏว่า
ครับ
Microsoft เนี่ยนะครับ เรื่อง ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ Enterprise นะ Enterprise Tech เนี่ย
ครับ
แซงหน้าทุกบริษัทไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Salesforce ที่โด่งดัง หรือว่า SAP ของเยอรมันเนี่ยนะ หรือว่า Oracle ของอเมริกันเหมือนกันนะครับ
อืม
และแม้กระทั่ง IBM ซึ่ง IBM นี่เคยเป็นเจ้าตลาด เรื่อง Enterprise อยู่
ว้าว
Enterprise Software ของคอมพิวเตอร์นะ